ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อย่าตกใจหน้าสดาสดาแบบว่ายังไม่แบบ ยังไม่ได้นอนเลยตอนนี้ประมาณตีสี่แล้ว แล้วพอดีว่าทำแพ็คถั่วแพ็คข้าวโพดแบบ <gasps> เหนื่อยมาก แล้วก็ มาตลาดเช้าเลย ตอนนี้อืดมาก อ้วนกินเยอะ แล้วพอดีว่าตอนนี้มาซื้อข้าวเหนียวร้านเด็ดอะโซดาก็เลยแบบเฮ้ยต้องไม่ได้ต้องถ่าย ถึงหน้าหน้าตกน่ากลัวก็ต้องถ่าย จะให้ดูร้านนางอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เห็นไหม นี่คือร้านที่อยู่ตรงนี่พี่วินเนี่ย ตรงร้านนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆดีกว่า คือจะอยู่เยื้องๆห้องน้ำ ห้องน้ำ เยื้องๆกัน ร้านอยู่ตรงนี้ เห็นทัน ทันทัน นี่ร้านนี้จ้ะ อยู่เยื้องๆห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ไหนว่าห้องน้ำ เอาไหนห้องน้ำ อย่างข้างหลังอะเยื้องๆห้องน้ำอะ ร้านนี้เลย ร้านนี้ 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 ห้องน้ำก็จะอยู่ตรง เนี่ยห้องน้ำก็จะอยู่ตรงเนี้ยแหละ ข้างหลังตรงเนี้ยห้องน้ำตรงนี้ห้องน้ำ อยู่เยื้องๆคือตรงนี้ ที่เด็ดมากๆ แล้วตอนนี้กวางก็กำลังกินข้าวต้มอยู่ แฮว และโซดาก็ ซื้อข้าวเหนียวมาเห็นไหม กวางสั่งกวางสั่งลาบกับหมูเค็ม กวางชอบกินลาบกับหมูเค็มโซดากินหมูหวานกับหมูเค็ม โอ้ยตาบวมมากเป็นแบบภูมิแพ้ขั้นรุนแรง เดี๋ยวมา
แล้วยังไม่ยอมนอนกันด้วยนะ
แล้วไม่ยอมนอนด้วย แย่แล้ว คือแบบเหนื่อยมากทำงานอ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ขอยืมช้อนร้านข้าวต้ม อืม อร่อย ร้านเนี้ยก่อนหน้านั้นเขาหยุดไปสองเดือน
อืม
เวลาเขานึกว่าเขาเลิกขาย เขาไม่เลิก ลองชิมลาบหน่อยหนึ่ง คือลาบแบบ มันออกจะแบบบ้านๆเหมือนไทยๆยังไงไม่รู้อ่ะ
เออ
เนาะไทยๆลาวๆอ่ะ
ใช่
อร่อยอ่ะ
<laughs>